สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาก่อนะครับ แนวรั้ว ก่อกำแพงแนวรั้วนะครับ โดยทางเจ้าของบ้านนะครับเขาจะทำการก่อเพิ่มนะครับ จากตัวเก่า อันนี้คือตัวเก่าครับ ตัวเก่าก็ยาวไปนู้นนะครับ ไปถึงแนวเขตอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ว่าที่เขามันยาวครับ ยาวไปถึงนู้นครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขตของโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เขามีเงินมีทองเขาก็เลยมาตั้งเสาเพิ่มอีกนะครับ10 ต้น 10 ต้นหมายถึงแนวนี้นะครับ แนวนี้ ส่วนจากต้นสุดท้ายที่มองเห็นมันเขาก็จะก่อไปนู่นครับว่าเขาจะทำไปทางทิศเหนือตรงนั้นก่อนนะครับทำแยกไปฝั่งนู้นนะครับ บริเวณนี้เป็นสระน้ำทำไปนู่นไปทางถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ปิดมาหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้เขาจะทำทีหลังนะครับ คือทำตามเงินทองที่พอหาได้ก่อนนะครับ คือตั้งเสา10 ต้นนะครับ10 ต้นก็เท่ากับ9ช่อง ให้ลองนับกันด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอา11ช่องนะครับ11ช่องแสดงว่าเสา12 ต้นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เสา11 ต้น วันนี้บัวก็ช่องนี้ด้วยอย่างว่านะครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นมุมมันถึงจะได้เก้าแผงเนาะแต่ว่านี่มันก็สามารถก่อมาตรงนี้ได้อีกแผงหนึ่ง มันก็เลยเพิ่มเนื้องานไปอีก การทำแนวรั้วนะครับไม่สามารถที่จะจับระดับน้ำได้นะครับ คือที่มันขึ้นเนินนะครับฝั่งตรงนี้มันเป็นที่สูงครับ ฝั่งนู้นสูงครับมันจะเทมันจะไหลลงมานี่นะครับ เวลามีฝนตกมีไหนมาน้ำก็จะไหลลงไปนู่นครับฝั่งตรงนู้นจะเป็นทุ่งนา อย่างที่มองเห็นเขียวๆคือทุ่งนา นะครับ ดังนั้นในการทำรั้วนะครับ เราจะต้องทำแบบ ตามพื้นที่นะครับ ก็คือทำไปแนวลาดชันขึ้นไปนะครับ แนวลาดชันขึ้นไป การก่อก็จะก่อเฉียงไปตามพื้นที่นะครับ ไม่สามารถจะจับระดับน้ำได้ ถ้าจับระดับน้ำมันจะขี้เหร่ครับ คือสมมติเราก่อแผงนี่นะครับเนี่ย ก่อแผงเนี่ยมันก็ค่อยลดลงลดลงลดลง แต่กรณีบางคนเขาจะลดลงเป็นช่วงๆครับอย่างเช่น2แผงครับ2แผงก็ลดลงมา ก้อนบล็อกหนึ่งแล้วก็ไป2แผงแล้วก็ลดอีกก้อนบล็อกหนึ่ง ถ้ามันดูไม่สวยครับ มันไม่ดูไม่เป็น เรียบร้อยนี่ครับ อันนี้อาจจะมองเห็น นิดๆหน่อยๆนะครับนู่นก็คือก่อเสมอนะครับ ตามพื้นที่ ของเรียกภูมิประเทศนั่นแหละ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
เนี่ย น้องโตนี่ดู อันนั้นยังไม่ คิวนี่ มันคือยังได้อะไรเนาะเนี่ยเสร็จมาแน่เนี่ย ได้ เอาพวกนั้นทับผมอีกเลย
ไปผมนี่ ไม่ไป
เป็นพวกไหนอยากไปเหตุการณ์ป้าอนุมัติไหม ต้องถามคนอนุมัติอะไรหน่อยดิไอ้ร้านเขานี่
ไม่ได้ไอ้ ผมตายไปเทคานแล้ว
เลือกเอาไปดูเอง
เราลองมาอีกก็
ตัดใส่รถไปที่ไปเองนี่เขาวางไว้เอง
วางไว้เทคาน
เดี๋ยวพี่ก็ยากคือทุกมึงว่าอย่างนี้โอ้ยอยู่ไกลนะเดี๋ยวที่จะไปที่กับเขาไอ้นั่นดูตัดใส่รถจะต่อข้ามไปนู่นว่ะ ไม่ ได้กด
เอาไปมาลูกฟังไงกูถึง
มาต้นสีง่ายกว่าเอามาที่สีดู
เพราะว่า
นี่แต่พอโกงได้เลย
สีก็ไม่สีก็
เออนะ ไม่รู้ไอ้ที่ตัดมันที่ตัดได้ไหมพวกไปปิ้งปู
มันแข็งแรงเนี่ย
แข็งแล้วนี่ตัดไปเลย
เป็นนั่นกันเนี่ย เออมีครับ
เนี่ยไงโทรไปหามันไม่เคยติดเลยยกออกไปเบอร์ไง
โทรไปแบบผิดตัวไหน
ติดตัวไหนเลยไง
กูว่าต้องสงสัยล็อกไอ้กูผิดเลย
นะไงโดนผิดผมอีกก่อน
แต่ว่าพวกนั้นมันบอกว่ามันโทรติดแต่กูหนักโทรไปมันเคยติด
ฉันไม่เปลี่ยนเบอร์ยังอยู่
บอกว่ามันจะเด่นให้หนาไม่ได้เปลี่ยนเบอร์หรอกแม่อย่างนั้นก็คนล็อกกูผิดเองกูว่า ผิดตัวนึง นู่นติดไปอยากโดนเจอตำรวจนู่นเป็นไรแน่ กูขอโทษว่ะ ตายของที่เลยตาย หมูอ่ะเหรอ เดี๋ยวเขา ว่าได้ไปอยู่นี่ว่ายากป่ะ กูก็เลยไปถามตัวให้ ไม่มีแล้วหักเลย
หรือตาเหลืองนี่
เดี๋ยวพามาชมผลงานนะครับ เดี๋ยวนี้มันฝนจะตกครับเลยจำเป็นต้องหยุดก่อน อันจริงก็ยังไม่ถึง4 โมงนี่บ่าย 3นะครับ หากฝนไม่ตกลงมา เราคิดว่าสองแผงตัวนี้ก็ จะก่อขึ้นได้ประมาณ4 ก้อนเหมือนฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นเราก่อขึ้นแล้ว4 ก้อน มาแผงนี่ก็ สองก้อน แผงนี่1 ก้อน นะครับส่วนตัวนี้คือรอย ต้นไม้มันโค่นล้มทับนะครับนี่ครับคือต้นมะม่วง ตัวนี้ก็จะปาดออกกอเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอา แผงเต็มๆนี่ก่อน นะครับได้มารีวิวผลงานให้ดูก่อนนะครับจาก2 โมงเช้าถึงบ่าย 3จริงเราหยุดผสมปูนนะครับ มาดูทรงแล้วถ้าผสมปูนมาถ้าไม่ได้ก่อปูนมันจะเสีย นะครับเราต้องยุติการผสมปูนก่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงจะเป็นการทำรายวันก็จริง เราสามารถชดเชยได้นะครับในวันต่อไป สมมติว่าวันนี้เราเลิกบ่าย 3ปกติงานไปเลิก4 โมงเย็นนะครับแต่ว่า วันพรุ่งนี้นะครับถ้าฟ้าเปิด เราก็จะทำชดเชยครับถึง5 โมงเย็น นะครับเพื่อเป็นการชดเชยวันนี้จากบ่าย 3ถึง4 โมง คือเลิกก่อนเวลานะครับ1 ชั่วโมง ส่วนการก่อนะครับไม่ได้ก่อเพียงเท่านี้นะครับ คือจะก่อยกระดับขึ้นไปอีก แต่ว่าตามที่ทางเจ้าของบ้านนะครับ ที่เขาให้ก่อ4 ก้อน ตรงนี้ยังไม่เทคานนะครับ อาจจะก่อเสร็จแล้วถึงจะมาทำตรงนี้ต่อ อันนี้ก็มีกอไผ่ครับกอไผ่ทำลำบากมากครับนี่ นะครับสาเหตุที่ก่อสี่ก้อนก่อน ก็คือเจ้าของบ้านเขาจะเอาดินบริเวณนี้นะครับนี่ บริเวณที่เห็นอยู่นี่ครับ คือเอาใส่มาฝั่งทางนี้นะครับ ใส่มาในที่เขาเนี่ยว่ามัน ฝั่งทางนี้คือของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ส่วนของเจ้าของบ้านหลังนี้คือที่ตรงนี้ นะครับก็จะเอาดินมาใส่ตรงนี้ ใส่ได้ประมาณ1ก้อนบล็อก หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก่อแล้ว3 4นะครับ อาจจะถมได้ประมาณสัก1ก้อนอะไรประมาณนี้นะครับ1ก้อนหรือว่าก้อนครึ่ง นะครับเพราะดินแถวนี้มันก็เหลือหลายครับมันต้อง ปาดออกมาปาดออกมา อันนี้ก็ทำงาน2คนครับเจ้าของบ้านนะครับ แต่ว่าถือว่า มันก็พอใช้ได้นะครับงานประมาณนี้ ทำงานวันละ350 บาท นะครับที่ก่อได้เต็ม4ก้อนก็ อยู่ที่6แผงนะครับจำนวน6แผง นะครับแล้วก็แผง ที่7กับแผงที่8แผงที่7 2แถวแผงที่8แถว1นะครับวันพรุ่งนี้มาก่อคงจะแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็จะก่อยกระดับขึ้นอีกนะครับ 1ก้อน2ก้อน3ก้อน4ก้อน นะครับก็จะก่ออีกประมาณ4ก้อน นะครับวันพรุ่งนี้อีกก็ คงจะเซตนะครับถ้าเป็นตัวนี้1วันเซตนะครับมาตรงนี้อีก ตัวนี้ก็เทคานนะครับเทคานก็วางบล็อกไปพร้อมนะครับวางที่บล็อกพร้อม ครับ1 2 3 3ช่อง นะครับจะทำการวางอิฐบล็อกไปพร้อม มันจะได้แข็งแรงนะครับ ว่าถ้าหากเราเทคานเวลาเราก่อมัน เวลามีฝนตกลงมานะครับดินก็จะไหลลง ดินลงมาใส่ทับคาน